Let me know when the lights go out and we open our eyes. Out there in the silence, I'll be gone.
ครับวันนี้ผมบุ้งกิมเมอร์เดย์นะฮะก็จะมาสอนวิธีการทำ ป้ายชื่อหรือว่าชื่อที่จะพิมพ์แบบว่าอันเนี้ยถ้ามันมีสีนะครับ มาก็จะมาสอนก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีตั้งหลายสีนะฮะ ก็ไปดูมาก็ไปเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์ไป เพื่อนในเซิร์ฟเวอร์สอนมานะฮะอ่า like comment to follow thank แล้วก็ดีพวกคุณก็ไม่ได้เฮ็ด วิธีการนะครับใส่ป้ายไปครับ จากนั้นนะสำหรับ Android กดไปที่นี่ครับ จากนั้นกดที่สองฮะรูปลักษณะอย่างนี้ครับ เข้าไปครับ ก็จะมีสีหนึ่งสีน้ำเงินนะครับ สีสองสีเขียว สามสีฟ้าอ่อนนะครับ สี่สีแดง ห้านี่สีชมพู หกสีเหลืองนะครับ เจ็ดนี่สีเทา แปดสี สีอะไรสี สีดำๆไม่รู้ เก้าสี เอ้ย ผิดเก้านี่สีเป็นสีม่วงๆคนสูตรจะทำให้เป็นตัวอ้าว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่า ก็ตามยถาก็มันเป็นของมันนะครับ ส่วนกด O นะเป็นการเอียงนะครับ ก็มีหลายๆอันนะฮะ ก็ลองลองไปนะครับ E ก็เป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ ส่วน R เป็นสีนี้ T N T ไม่มี U ไม่มี I ก็ลองไล่ไปนะครับ A สีนี้นี่ครับประมาณนี้ นะครับ ก็ไปดูกันนะฮะว่ามีสีอะไรบ้าง เฮ้ยโห L แม่งสองชั้นเลยว่ะ X C C แม่งสีออกออก ส้มๆนะครับ C B นี่สีมันคล้ายๆเดิม M นะฮะ ก็ไปดูนี่บ้าง มีหรือเปล่า ดูถ้าจะไม่มีนะครับ น่าจะไม่มีจริงๆซะด้วยนะ ก็แค่นี้สำหรับอันอันนี้ก็ใช้ได้นะอย่างนี้ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดู จะใส่อันหลายอันแบบพวกนี้ไม่ได้นะครับจะได้ทีละอันนะฮะ ก็บอกว่า what the fuck อะไรวะนี้ เฮ้ยอันหนึ่งลืมกดส่ง โอ้ what the fuck อะไรวะนี้ นี่ครับ มันก็เป็นตัวเอียงอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนเฉยๆนะฮะอ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบที่นี้ครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ